สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Coffee Vanilla นะครับวันนี้ผมรี่ฟิตเตอรี่นะครับมาเจอกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับและวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องการชงชาเย็นโดยใช้อุปกรณ์การชง Moka Pot นั่นเองนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าวิธีการชงนั้นจะทำอย่างไร สามารถที่จะเอามาทำกินเองที่บ้านก็ได้ หรือจะนำไปเป็นอาชีพก็ได้นะครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดติดตามหัวใจสะพายเป้ Channel ด้วยนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ หลังจากที่เราเตรียมเตาแก๊สเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถใช้เตาแก๊สที่บ้านเราก็ได้นะครับ อันนี้ผมเพื่อความสะดวกนะครับ เราก็ใช้เตาแก๊สสนามนะครับ เราก็ใส่น้ำร้อนลงไปนี่ ผมจะให้เพื่อนๆดู ใส่น้ำร้อนลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อให้ระยะเวลาในการต้มนะครับ มันเร็วขึ้นนะฮะ ใส่ปุ๊บ เราก็ใส่ชาลงไปเลยนะฮะ เราใช้ชาประมาณ 2 ช้อน ไม่ต้องกดให้แน่นนะครับ แค่ใส่ชาลงไปเท่านั้นเอง 2 ช้อนนี่นะ แค่นี้ก็เต็มแล้ว จากนั้นนะครับ ก็ปิดฝาตัว Moka Pot นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ถึงขั้นตอนนี้นะครับ จะบอกเพื่อนๆว่าระวังร้อนด้วย เพราะตรงนี้ร้อนมากๆนะครับ เพราะว่าเราใส่น้ำร้อนลงไป นี่ฮะ เราต้องพับ ถ้าใครสามารถที่จะทนความร้อนได้ก็เรียนเชิญครับ <laughs> แล้วก็เราก็เปิดแก๊สนะครับ เราต้มชาไปได้สักประมาณ1นาทีครึ่งนะครับ ตัวชาของเราก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนี่ ถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวเบรกเนี่ยก็ระวังกระเด็นด้วยนะครับ วันนี้ผมมีตัวเบรกนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ นี่ ตอนนี้นะครับ ชาที่เราชงจาก Moka Pot เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็เทใส่ถ้วยตวงของเราเลยนะฮะ นี่ อันนี้ต้องการให้เห็นเลยว่าสี มันก็สวยงามน่ากินนะครับ เทให้หมดไปเลยนะฮะ แวม ใน1หม้อ Moka Pot เนี่ยมันจะได้ชาประมาณ 120 ml นะครับ นี่ แล้วเราก็ผสมในส่วนของ นมข้นหวานนะครับ 40 ml นะครับ นมข้นหวานเนี่ยบางคนก็ใส่ 50 ml นะฮะ บางคนก็ใส่ 30 อันนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะฮะ นี่ ใส่ไป เสร็จแล้วก็ใส่นมข้นจืด 40 ml นะครับ ง่ายมากก็คือเท่ากันเลย 1 ต่อ 1 นะครับ คนให้เข้าที่นะฮะ เสร็จแล้วแค่นี้เดี๋ยวเราจะไปเตรียมน้ำแข็งกันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะทำฟองนมด้านบนด้วยนะครับ เพื่อตกแต่งให้เมนูนี้สวยงามน่ากินมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ชาลงไปในแก้วเครื่องดื่มเลย วัน เดือน ปี เพื่อนๆสงสัยว่าทำไมถึงไม่เต็มแก้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ฟองนมด้านบนกันนะครับ ก็ใส่ฟองนมด้านบนกันนะครับเพื่อนๆนี่ที่เราชงเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้ฟูกว่านี้ก็ได้ไม่ผิดนะครับ อันนี้ ผมชอบแบบนี้เนื้อมันละเอียดเห็นไหมฮะ เนื้อมันละเอียด นี่ เท่านี้เองนะครับเพื่อนๆ เมนูชาเย็นนะครับที่ชงจากMoka Potเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆลองทำตามดูนะครับ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่กับหัวใจสะพายเป้ Channel